เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนจับตาว่าจะจบลงยังไงนะครับสำหรับกรณีพิพาทของนักแสดงอย่างบิว จักรพันธ์ครับที่ถูกอดีตแฟนสาวออกมาแฉพฤติกรรมในด้านลบ ทั้งเรื่องของการทำร้ายร่างกายและคบซ้อนจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ทำให้แฮชแท็กบิวทำร้ายร่างกายผู้หญิงติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนานหลายวันนะครับล่าสุดวันนี้ครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาบิว จักรพันธ์ครับได้ไลฟ์ชี้แจงถึงดราม่าดังกล่าวด้วยตัวเองนะครับว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความจริงทั้งหมดตอนนี้ตนไม่เหลืออะไรแล้วทั้งหน้าที่การงานและสังคมหลังจากนี้ขอพิสูจน์ความจริงในชั้นศาลพร้อมประกาศลาออกจากค่ายทันทีครับ
สวัสดีครับ ผมนายจักรพันธ์ พุทธา วันนี้ที่ผมออกมาพูด เพราะว่าเป็นความต้องการของผมเอง จากเรื่องราวที่เกิดขึ้น จากเรื่องข้อพิพาททางสังคมที่เกิดขึ้นนะอยู่ตอนนี้ มันได้ส่งผลกระทบให้กับทางค่าย ครอบครัว และก็เพื่อนฝูงนักแสดงของผมที่เปรียบเสมือนครอบครัว แล้วก็คนใกล้ตัวของผมเองด้วย และเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบไปมากกว่านี้ต่อคนที่ผมรัก ผมอยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบว่า ผมนายจักรพันธ์ พุทธา ขอประกาศลาออกจากการเป็นนักแสดงสังกัดค่าย Be On Cloud ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ผมขอยืนยันว่าผมพูดจากใจจริง และผมขอ พูดเลยว่าผมพูดสัตย์จริงทุกประการ ในวันนั้นที่ผมออกมาพูด ผมมีเจตนาที่อยากจะยุติเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตผมมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ จนถึงวันนี้ ผมตัดสินใจว่า ผมจะต้องออกมาต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเองบ้าง สิ่งที่ทุกคนรับรู้หรือพบเห็น มันไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด ผมอยากให้ทุกคนทราบว่า เรื่องที่เกิดขึ้น มันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง จากนี้ผมขอความจริงทั้งหมดไปสู้ในชั้นศาล ผมจะต่อสู้เพื่อคนที่ผมรัก และคนที่ยังรักผม คนที่เชื่อมั่นในตัวผม รวมถึงครอบครัวและตัวผมเองด้วย ผมขอให้ทุกคนอดทน และผมก็จะอดทนและเข้มแข็งเพื่อรอผลคดีในชั้นศาล จากนี้ ผมยังเชื่อว่า ความจริงจะชนะในที่สุด และผมก็เชื่อว่า กระบวนการยุติธรรมจะให้ความยุติธรรมกับผม และผมก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งที่ทางบริษัท Be On Cloud ให้โอกาสผมได้นำมาพูด เป็นครั้งสุดท้าย ผมขอขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ